มหาวิทยาลัยราชภัฏโคราชยังมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นกับส่วนราชการอื่นและพี่น้องประชาชนชาวโคราช ผลงานที่สำคัญ ที่ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมาและส่วนราชการอื่นและพี่น้องประชาชนชาวโคราช ที่เป็นข่าวดังระดับโลกเป็นข่าวใหญ่ของประเทศและเป็นข่าวดีของคนไทยและชาวโคราชในโอกาสครบรอบ 100 ปีราชภัฏโคราชอีกด้วย คือการประกาศของยูเนสโก ให้อุทยานธรณีโคราชเป็นอุทยานธรณีโลกยูเนสโก Global Geopark ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา คืออำเภอเมือง อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอสีคิ้ว และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ทำให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองสามมงกุฎของยูเนสโก ที่ได้ให้การรับรองความอุดมสมบูรณ์ด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย มรดกโลกที่เขาใหญ่ อำเภอปากช่อง พื้นที่สงวนชีวมณฑลที่สแกราช อำเภอปักธงชัย และอุทยานธรณีโลก ที่อำเภอเมือง อำเภอสูงเนิน อำเภอขามทะเลสอ อำเภอสีคิ้ว และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานและแพลตฟอร์มใหม่ทางด้านการท่องเที่ยว จะเกิดผลดีด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ภาคอีสานและจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างยิ่ง และจะรองรับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้คือมอเตอร์เวย์รถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูง จะก่อให้เกิดความคุ้มค่าและขยายตัวด้านเศรษฐกิจมายังโคราชและภาคอีสานต่อไป สำหรับการแข่งขันมวยไทยโลกไทยไฟท์ในค่ำคืนนี้ มีการแข่งขันทั้งแบบสวมนวมและคาดเชือก โดยเฉพาะการคาดเชือกนั้น เป็นตำนานการต่อสู้ของศิลปะมวยไทยโคราชแต่โบราณ โคราชได้ชื่อว่าเป็นเมืองมวยแต่อดีต มีนักมวยดังในอดีตอาทิเช่น หมื่นชะงัดเชิงชก หรือนายแดงไทยประเสริฐ มีความเก่งกล้าทางด้านมวยหมัดตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 และยักษ์สุขปราสาทหินพิมาย เจ้าของฉายายักษ์ผีขโมด ยอดมวยไทยในอดีตจากอำเภอพิมาย ปัจจุบันมวยไทยโคราชก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในการเข้าไปสนับสนุนและฟื้นฟูมวยไทยโคราชให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์และความภาคภูมิใจของคนไทยและชาวโคราชตลอดไป ในค่ำคืนนี้ไทยไฟท์100 ปีราชภัฏนครราชสีมา จะมีการแข่งขันทั้งหมด 8 คู่ ระหว่างนักชกชาวไทยกับนักชกชาวต่างประเทศ